ค่ะ
ดิฉันจิรารัตน์ สร้อยอินอาจจะมาขอแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคืออย่างนี้นะคะขับรถตู้ ขับทุกวันเลยค่ะ ขับได้ช่วงปี2ปีแรกก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะคะพอปีที่2เลยปีที่2มาเนี่ยเริ่มจะปวดหลังมากแล้วก็คือ ก็ตอบตัวเองว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัวของคนขับรถนะคะเพราะว่านั่งอยู่วันละ10 กว่าชั่วโมงก็สมควรที่ต้องปวดใช่ไหมคะแต่มันปวดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บคือปวดแบบไม่หายอะค่ะคือต้องกินยาเนี่ยพาราแล้วก็คลายกล้ามเนื้อประจำเลยนะคะ ขับมาได้นาน 11 ปีค่ะแล้วก็คิดว่า
เก่งมากเลย
ไม่ไหวแล้วควรที่จะเลิกแล้วตัวเองก็จะมา ขายเป็นพนักงานขายที่รถลงเรือไปเหนือล่องใต้ออกบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยืนทั้งวันยืนวันละ10 กว่าชั่วโมงเหมือนกันอาการปวดก็เป็นอยู่เรื่อยๆนะคะ ปวดหลัง คือบางทีปวดหลังแล้วก็ล้าวมาทั้งแขนเลยค่ะ
ยังนู่นนู่น
ปวดหลังล้าวน่าจะเป็นอาการ
ซีกหนึ่ง ค่ะเสร็จแล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งบอกแฟนว่าช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยต้องไปฉีดยาแก้ปวดแล้วค่ะเพราะว่าทนไม่ไหวกินพารา2ทีละคู่นะคะทีละคู่ละคู่ละคู่เงี้ยค่ะคือชั่วโมงหนึ่งกินประมาณ ครึ่งประมาณโหลหนึ่งได้
โอ้โห
ค่ะแล้วก็คือไม่ช่วยอะไรเลยก็ไปหาหมอตอนตี 3ค่ะเขาบอกว่าหมอช่วยฉีดยาแก้ปวดหน่อยเถอะเพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะ หมอก็บอกว่าไปทำอะไรมาก็ไม่ได้ทำอะไรสงสัยกล้ามเนื้ออักเสบค่ะตอบเองไม่เหมือนกล้ามเนื้ออักเสบนะคะอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเป็นโรคหัวใจอ่ะคือจับขึ้นเตียงแล้วก็คือตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ ปรากฏว่า เขาแจ้งนะคะว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันแล้วก็
โอ้โห
หัวใจขาดเลือดค่ะแล้วก็หัวใจเส้นใหญ่ตีบสนิท ต้องด่วนคือทำบอลลูนก็เข้าทำบอลลูนตอนนั้นเลยไปตี 3 ตี 4ทำบอลลูนเลยค่ะ
โชคดีมากเลย
ค่ะ แล้วพอไปทำบอลลูนเสร็จก็ออกมาพักฟื้นก็เขาให้นอนนิ่งๆนะคะแล้วก็ตาม step เขาค่ะก็ ปกติก็จะรู้สึกว่าดีหายปวดเป็นปลิดทิ้งเลยนะโรคปวดหลังอ่ะก็คือเรานึกย้อนไปมันอาจจะเป็นมานานแล้วแต่ว่าเราไม่เคยรู้
นั่งรถนอก
แล้วพอกลับมาพักฟื้นที่บ้านเพื่อนที่ บริษัทเอเชียนไลฟ์เนี่ยค่ะเขาไปเยี่ยม ชวนให้ดูแลสุขภาพด้วย บิม
บอกไม่หลัง
อีกวันหนึ่งก็คือมาดูเขานัดให้มาดูมาเจอด็อกเตอร์ค่ะพูดในห้องในเรื่องของสารพัดโรค มะเร็งเอดส์เป็นบ้านของเด็กๆที่เป็นเอดส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านหมุน กระด้า
นะคะแล้ว เริ่มต้นด้วยการทานการ์ซีเนีย ใน ช่วงแรกก็1-1 จริงๆก็ 1-1 มาตลอดแหละสิ่งแรกนะคะที่เกิดขึ้นก็คือ
เอ๊ะ คาสิเนียมันเป็น
พอตื่นมาตอนเช้าๆเนี่ย ทำไมทั้งการ์ซีเนียนะคะไม่ใช่บิมโบคือทำไมภาพมันใสภาพทุกอย่างใสขึ้นนะคะว่าเมื่อก่อนนี้ตอนอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะคะเคยท้องแล้วครรภ์เป็นพิษค่ะ ท้องครรภ์เป็นพิษเนี่ยเส้นเลือดฝอยที่ตาแตกเลยเพราะว่ามันความดันจะสูงมากค่ะแล้วก็มาค้างอยู่ในจอตาเสร็จแล้วพอตอนนั้นรักษา ครรภ์เป็นพิษจบแล้วก็ออกมาก็ยังรักษาตาต่อไปหมอตาบอกว่า คือคุณจะต้อง ชินทำตัวให้ชินกับมันนะแล้ว มันจะค่อยๆระเหยไปเองคือค่อยๆระเหยแล้วกลับสู่สภาพเดิมของมันเองนะคะแล้วก็ ภาพมันใสขึ้นเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น มันไปรักษาหรือว่าซ่อมแซมหรือสูบส่วนไหนไปทำอะไรเข้าแต่ว่าถึงได้รู้ค่ะว่าสิ่งที่เราเห็นมาตลอดเวลา10 กว่าปีนั่นน่ะก็คือ เราชินกับมันเป็นภาพที่เหมือนกับมองผ่านกระจกขุ่นๆนะคะเป็นตลอดเวลาแต่ว่า ดิฉันแบบว่า ฟ้าสวยโลกใสโลก แล้วก็อาการปวดนะคะการปวดหลัง เป็นไหมคือมันหายไม่รู้ตัวนะ นิ้วล็อกก็คือการขับรถกำพวงมาลัยเมื่อก่อนนี้เป็นมานานแล้วค่ะล็อกมันจะล็อกอยู่2 นิ้ว คือ นิ้วล็อกก็หายไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะปกติเวลาสระผมนะคะก็เป็นกระจุกกระจุกผมร่วง พอตอนหลังเนี่ย หาไม่เจอผมสัก 2-3 เส้นได้ก็เราจะไปเขี่ยตะแกรงเพื่อที่จะบิดไปทิ้งชักโครกตามความเคยชินหาไม่เจอ ผมก็ไม่ร่วงแล้วก็เล็บที่แบบงอกขึ้นมาจะฉีกจะเปาะตลอด เล็บก็ แข็งแรงค่ะไม่ฉีกไม่เปาะแล้วค่ะ ดิฉันมั่นใจ บริษัทมั่นใจผลิตภัณฑ์นะคะขอบคุณดร.ที่ ผลิตนวัตกรรมดีๆเพื่อที่จะมาช่วยแล้วก็มาช่วยคนไข้เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้า เป็นคนแข็งแรงสมบูรณ์ก็ช่วยเป็นยาอายุวัฒนะให้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ